สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ เอ บี Coffee กาแฟผงสำเร็จรูปผสมรังนก และคอลลาเจนคุณภาพพรีเมียม สนใจโทร ศูนย์ หก ห้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง เก้า สอง ห้า
กลับมากันต่อนะคุณผู้ชมนะฮะกับช่วง
คันปากอยากดันค่ะ
คันปากอยากดันนะคุณผู้ชมนะเห็นอยู่ตรงหน้านะฮะอร่อยมากราคาไม่แพง
อืม
และดีต่อสุขภาพด้วย
อ่า
ทานแล้วไม่อ้วน
ค่ะ
นะฮะถ้าเกิดเราไม่เคยรู้จักว่ามันคือกาแฟเราจะไม่รู้ว่ามันเป็นอย่างอื่นนะฮะ
ค่ะ ใช่แม่
จริงๆแล้วมันคือกาแฟคุณผู้ชมนะก็ชื่อว่า เอ บี Coffee นะฮะกาแฟผสมรังนกและก็คอลลาเจนนะฮะทำไมถึงไม่อ้วนน้ำตาล
อืม
ศูนย์เปอร์เซ็นต์ คอเลสเตอรอล ศูนย์เปอร์เซ็นต์
อ่า
ใช้กาแฟพันธุ์อาราบิก้าสารสกัดมาจากธรรมชาติอะโวคาโดถั่งเช่าตังกุยส้มแขกครีมเทียมสกัดจากน้ำมันรำข้าวแล้วก็มีสารสกัดจากขมิ้นชันนะคุณผู้ชมนะฮะวันนี้อยากให้คุณผู้ชมได้ลองทานจริงเลยอ่ะ
ค่ะ ค่ะ อืม
เขากล้าการันตีว่าถ้าเกิดสมมติทานแล้วไม่ถูกใจเขายินดีคืนเงินนะฮะ
ใช่เลยค่ะแม่ เพราะว่าปกติในหนึ่งกล่องแบบนี้เนี่ยเขาจะมีกาแฟ ยี่สิบ ซองด้วยกัน แต่ถ้าวันนี้คุณรับไปเลยนะคะ เอ บี Coffee จำนวน สี่ กล่อง เขาจะแถมให้เลยฟรีๆกับแก้ว เอ บี Coffee หนึ่งใบ แล้วก็ เอ บี Coffee อีกหนึ่งซอง เพราะเขาจะให้คุณไปชิมก่อน และเขาการันตีในเรื่องของรสชาติว่าอร่อยจริงๆ ไม่อร่อยยินดีคืนเงินค่ะ ราคาก็สุดคุ้มเลยนะ เซตนี้ราคาเพียงแค่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น สนใจโทรมาเลยค่ะ ศูนย์ หก ห้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง เก้า สอง ห้า ย้ำนะคะ ศูนย์ หก ห้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง เก้า สอง ห้า ค่ะ
อ่ะคุณผู้ชมนะฮะดาราสาวชีวิตเปลี่ยนหลังแต่งงานกับไฮโซหนุ่มนะฮะนามสกุลใหญ่และก็ดัง
โอ
คน้รักกันไม่น่าจะทำกันได้ลงคอ
คือสงสารเธอจริงๆนะ เธอคนนี้เนี่ยตอนแรกใครๆก็บอกว่าเธอเนี่ยเป็นหนูตกถังข้าวสารนะคะ แต่แท้จริงแล้วเนี่ยเงินทุกบาททุกสตางค์ที่เธอใช้แล้วก็จุนเจือครอบครัว มาจากน้ำพักน้ำแรงที่เธอหาแล้วก็เก็บหอมรอมริบด้วยตัวเองทั้งนั้นเลย
อ้าว ผัวไฮโซไม่ให้เหรอ
เออเขาบอกไม่ให้นะแม่ ตระกูลของสามีไม่ได้ support อะไรเลย อยู่กันแรกๆเนี่ยทุกอย่างก็ดูดีดีนะ แต่กาลเวลาผ่านไป ฝ่ายชายเริ่มมีบ้านเล็ก แต่ดาราสาวก็อดทนเพื่อลูกเท่านั้นอ่ะมีลูกแล้ว
ก็เขาจับได้หลายครั้งแล้ว
เป็นข่าวหลายครั้งแล้ว
ไม่ใช่เขาจับได้หลายครั้งแล้ว
อ๋อ จับได้หลายครั้งแล้วนะคะหัวอกคนเป็นเมียเนี่ย
อืม
พอสามีมีบ้านเล็กใครจะทนได้ก็เกิดคำถามต่างๆมากมาย พอเริ่มมีคำถามจากเมียเนี่ย สามีก็ไม่พอใจนะ จนเกิดการลงไม้ลงมือเล็กๆน้อยๆก่อน แต่พอมันมีการที่ลงไม้ลงมือกันแล้วเนี่ย มันไม่มีคำว่าจบนะคะ มีแต่จะยิ่งทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ ล่าสุดนะคะ ช่วงเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมา สามีตระกูลดังคนนี้ไปบีบคอดาราสาวจนต้องเข้าโรงพยาบาลเลยค่ะ
บีบคอเมีย
บีบคอเมียเลยนะคะจากนี้ความอดทนที่เคยมีของคนเป็นเมียจะสั่นคลอนหรือเปล่า
เหรอ
เราก็ต้องรอดูแต่ว่าพอสอนี้เนี่ยในเรื่องของความรุนแรงในครอบครัวมันก็ไม่ควรจะมีจริงๆอะนะคะ
เราก็ไม่รู้นะเรื่องผัวเมียมันพูดยาก
เป็นเรื่องของเขาสองคนเหรอ
คำว่าบีบคอเมียเนี่ยก็คือสามีภรรยาเอามาให้ข่าวแต่จริงๆแล้วเราไม่รู้หรือว่าบางทีเมียเขาอาจจะเอารองเท้าตบหน้าสามีแล้วผัวก็เลยบีบคอให้
อุ๊ย แม่จะบอกว่าเขากุข่าวขึ้นมาอย่างเงี้ยเหรอ
บางทีการเขียนข่าวมันก็ต้องมีการใส่ผงชูรสมันก็ต้องมีการใส่
มันจะได้อร่อยอย่างเงี้ยเหรอแม่
อร่อย บีบคอเมียแบบว่า คือพี่นะพี่พี่ถ้าเกิดเป็นคู่ที่พี่คิดเนี่ยนะ
อืมอืมอืม
พี่ว่าเขาควรจะต้องทำใจว่าตั้งแต่วันที่เขาแต่งงานเข้าตระกูลนี้แล้วล่ะ
เพราะอะไรแม่
ก็เขารู้ตัวของเขาดูดีอยู่แล้วว่าเขาแต่งเข้าตระกูลอะไรอ่ะ
คือก่อนที่เขาจะเข้าไปเขารู้อยู่แล้วว่าตระกูลนี้เป็นยังไง
มันจะต้องเจอยังไง
อ๋อ
เออและสังคมที่ ดาราคนนี้อยู่ก็มีสังคมลักษณะอย่างเงี้ยอยู่เต็มไปหมด
แล้วมันก็มีแบบนี้เออ
แล้วก็ยังไม่ทำ มันไม่รู้เรื่องอีกเหรอ
อืมแล้วเขา
ถ้าเป็นถ้าเป็นคนคนเดียวกันนะคะถ้าเป็นคนคนเดียวกันต้องบอกไว้ก่อนนะเดี๋ยวมันมาด่าฉันนะฮะถ้าเป็นคนคนเดียวกัน
อ่าอ่าอ่า ค่ะแต่เราไม่ได้ระบุชื่อใครไงแม่
อืม เราไม่ระบุชื่อใครเพราะเราก็ไม่รู้ว่าเป็นใคร
แล้วคนที่แม่คิดเนี่ยก่อนที่เขาจะแต่งเขาคบกันนานไหม
ก็ได้สักพักหนึ่งเขาก็มีแฟนมาเยอะแยะมากมายอ่ะ
อืมอืมอืม
เออแล้วก็เขาก็มาแต่งกับคนนี้เราก็ดูแล้วว่า มันเหนื่อยอ่ะ
อืม
การแต่งเข้าบ้านคนรวยเนี่ยมันไม่ใช่แต่น้องคนนี้หรอกที่เจออ่ะ
ค่ะ
ทุกคนก็เจอหมด
มีหลายบ้านเหรอแม่
ผู้ชายรวยมักจะมีเมียน้อยเยอะ
เพราะเขาเลือกได้เงี้ยเหรอ
เขาก็มีเมียน้อยอ่ะ
อืม
บางทีผู้หญิงไปก็ไม่มีเวลาให้สามีไปเลี้ยงลูกไง
อืม
ผู้ชายมันก็ไปมีเมียน้อย
ค่ะ น่าสงสารเนาะ
แล้วก็ไม่ใช่แต่น้องคนนี้นะที่พี่รู้มาว่าผัวมีเมียน้อยนะ
ค่ะ ยังมีคู่อื่นอีก
มีนางเอกคนนึงอ่ะซึ่งเราก็ตกใจแน่เลยถ้าเกิดเรารู้ว่าเป็นนางเอกคนนี้ผัวก็มีเมียน้อยเป็นนักศึกษาด้วย
ใครแม่
ฮะ
ใครแม่เขียนหน่อย สักนิด อ่า จริงเหรอนี่เคยแอบคิดมาตลอดว่าทำไมคู่เขาดูน่ารักดูโชคดีจัง
โอ้ยิ่งน่ารักเท่าไหร่ผัวยิ่งมีเมียน้อยค่ะ
ก็หน้าตาดีอะเนาะก็หน้าตาดีอะเนาะ
สร้างภาพ เหรอ
อืม นั่นไงหนูว่าแอบคิดแล้วว่าน่าจะต้องมี
พวกนี้ก็มีปมด้อย
หรอถ้าเขาไม่ปมได้เขาจะต้องแบบไประบายไง
พวกคนพวกนี้เขาจะมีปมด้อย
เพราะอะไรแม่
ไม่รู้ทุกคนเลยพี่สังเกตมาหลายคนแล้วคนอย่างเงี้ยจะมีปมด้อย
แปลกนะ
เออ
แฟนสวยภรรยาสวยมากเลยนะ
มีเมียน้อยเมียน้อยเมียน้อยสวยแต่ว่าความสาวดึงกลับมาไม่ได้ไง
อืมก็จริงอะแม
คุณอย่าลืมว่าสวยสวยแบบแก่ๆกับเด็ก
่ เออเออเออ
อายุยี่สิบอย่างเงี้ย
อ่าอ่ามัน
สาวอ่ะกลิ่นสาบสาว
มันไม่ได้อะ
กลิ่นสาบสาว
ซื้อไม่ได้
มันซื้อไม่ได้นะมันไปแล้วไปเลยนะฟีโรโมนเนี่ย
อืม ค่ะ อืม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 
พอมันหมดวัยมันก็ไม่ผลิตแล้วนะฟีโรโมนเนี่ยกลิ่นสาบสาว
ค่ะ
มาสคาร่าอายุเท่าไหร่ลูก หมดแล้ว
หมดแล้วเหรอแม่
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
มันต้องอายุเท่าไหร่ถึงจะหมดอะแม่
สิบสิบห้าสิบห้าสิบหกสิบเจ็ดจนถึงยี่สิบไปไปยี่สิบยี่สิบสามอ่ะ
อันเนี้ยยังมีกลิ่นสาวอยู่
ใช่กลิ่นสาบสาว
อ๋อกลิ่นสาบสาว
ยี่สิบห้านี่ขนาดประกวดนางงามเขายังมองเลยว่าชราแล้ว
หรอแม่
ใช่เขาตีเลยว่าชรา
โอ้ อืมอืมอืม
นางงามเขาเริ่มประกวดต้องประมาณ นางงามนะฮะ สิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่พอละ
ขบเพาะ
ใช่พอยี่สิบห้าปั๊บมันคือชราแล้วยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดนี่คือแก่แล้วสำหรับการประกวดนะฮะ
อืม โอ้ ค่ะ
ผู้หญิงก็เหมือนกันเดี๋ยวนี้เราเกิดมาเนี่ยเด็กสาวๆมันเกิดมาบนโลกใบนี้เยอะ
อืมอืมอืม
สู้ไม่ไหว
ค่ะแม่
สู้ไม่ไหวจริงๆก็ต้องทำใจอ่ะ
อืมอืมอืม ค่ะ
นะฮะบางคนเขาก็ทำใจได้ บางคนก็ทำใจไม่ได้ก็ต้องเลิกแต่บางคนเขาทำใจได้ก็คือจ่ายเงินให้ฉันมาฉันก็จะอยู่ของฉันกับลูกฉัน
อ๋อ
เลี้ยงฉันให้สบายแกจะไปมีบ้านเล็กบ้านน้อยก็เรื่องของแก
อ่าอ่าอ่า ก็เหมือนพี่ธัญญาเนาะ
ก็ <laughs> ก็แล้วแต่ครอบครัวของแต่ละครอบครัวเราก็พูดไม่ได้เราระบุเจาะจงไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
นะฮะ อ่ะมากันต่อเลยดีกว่าคุณผู้ชมนะก็ไปเดากันเองว่าดาราคนนั้นคือใครนะฮะน้องกราฟคณาวุฒินะฮะขอบคุณแฟนคลับนะทุ่มสิบล้านอวยพรนะหกเมืองใหญ่ทั่วโลกค่ะ
โอ้ยเรียกได้ว่าอิจฉาจริงๆนะคะเพราะว่ามีแฟนคลับที่รักเยอะมากๆสำหรับคุณกลัฟนะคะล่าสุดเนี่ยเขามีคอนเสิร์ตนะคะ A Thousand Story of Gulf Happiness ตอน Be My Wonderful Emoji ครั้งนี้เนี่ยจัดขึ้นเนื่องในโอกาสวันเกิดนะคะครบรอบ ยี่สิบสาม ปีเต็มของเขานะคะเพื่อเป็นการตอบแทนความรักจากแฟนคลับที่มอบให้กับคุณกลัฟพร้อมกันนี้เนี่ยเจ้าตัวก็ได้พูดถึงความประทับใจนะคะในช่วงวันเกิดที่ผ่านมาเพราะว่ามีแฟนคลับเพื่อนพี่น้องในวงการบันเทิงต่างแห่กันเข้ามาร่วมอวยพรวันเกิดเยอะมากๆจนทำให้ติดเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับโลกไปเลย และหนุ่มกลัฟเนี่ยเขาก็เลยจัดเซอร์ไพรส์ให้กับแฟนคลับนะคะไม่ใช่แฟนคลับจัดให้เขาเขาเนี่ยจัดเซอร์ไพรส์ให้กับแฟนคลับด้วยการที่เอารูปตัวเองขนาดใหญ่ไปติดที่ บี ที เอส สถานีต่างๆค่ะเพื่อให้แฟนคลับเข้าไปถ่ายรูปได้ในช่วงวันที่
อ๋อ
สองถึงสี่ ธันวาคมที่ผ่านมา เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยแฟนคลับทั้งในไทยแล้วก็ต่างประเทศได้เล่นใหญ่จัดเต็มให้กับคุณกลัฟโดยการที่ทำกลัฟ Birthday Project สองพันยี่สิบ นะคะอวยพรวันเกิดบน หก จุดในเมืองใหญ่ของโลกเลยไม่ว่าจะเป็นทั้งในประเทศไทยประเทศญี่ปุ่นเกาหลีจีนไต้หวันหรือจะเป็นเวียดนามรวมมูลค่าแล้วกว่า
ฮะ
สิบ ล้านบาทเลยซึ่งหนุ่มกลัฟนะคะพอเขาได้ยินข่าวแบบนี้เนี่ยเขาก็ตกใจมากๆเหมือนกันเขาก็เลยอยากจะขอบคุณนะคะในความตั้งใจของแฟนคลับทุกคนค่ะ
อ่ะนะฮะอั้มพัชราภาน้ำตาซึมนะฮะหลังอ่าเขาบอกว่าเซอร์ไพรส์ใช่ไหมพิเศษจากแฟนๆนะซึ้งใจจนพูดไม่ออกเพราะว่าล่าสุดเพิ่งผ่านวันเกิดไปนะฮะ
ค่ะ อ่าเพิ่งผ่านวันเกิดไปนะคะตอนนี้เนี่ยปีนี้ก็เข้าสู่อายุอายุครบ สี่สิบสอง ปีแล้วนะคะแต่ว่าความสาวความสวยเนี่ยยังคงสตาร์ฟไว้เหมือนเดิมเลยจริงๆค่ะวันเกิดของแม่อ้ำเนี่ยผ่านมาวันที่ ห้า ธันวาคมนี้เองนะคะก็สมได้รับตำแหน่งซุปตาสาวของเมืองไทยจริงๆค่ะเพราะว่าล่าสุดปีนี้เนี่ยคุณอ้ำเขาเปลี่ยนจากการปาร์ตี้ฉลองนะคะเปลี่ยนมาเป็นการไปทำบุญร่วมกับแฟนคลับค่ะแล้วก็มีการนะคะโพสต์คลิปชวนยิ้มเรียกน้ำตานะคะเพื่อแฟนแฟนของสาวอ้ำเนี่ยร่วมกันเซอร์ไพรส์วันเกิดทำเอาสาวอ้ำถึงกับน้ำตาซึมประทับใจสุดๆไปเลยค่ะ
ก็เงินก็มีการบริจาคเข้าเงินเขาอะไรเข้าเขาเรียกว่าเข้าโครงการอ้ำด้วยนะฮะเป็นโครงการเขาเรียกเหมือนช่วยเด็กออทิสติกนะฮะ
อืม อ๋อ
ก็ก็บริจาคกันก็เพื่อนๆของอ้ำก็บริจาคกันเยอะนะฮะห้าพันเจ็ดพันหมื่นหนึ่งพี่เอห้าหมื่นนะฮะ
ค่ะ โอ
พี่เอ้ห้าหมื่นแล้วก็ช่วยกันบริจาคเพราะว่าเป็นงานการกุศลด้วยอ้ำเขาก็ขอช่วยกันก็แขกรับเชิญก็ประมาณร้อยคน
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
ใครจะเข้าไปในงานก็ต้องช่วยบริจาคบริจาคในอ้ำไม่ได้เอานะฮะบริจาคให้กับมูลนิธิหมดเลยนะฮะก็ขอให้อ้ำมีความสุขด้วยเช่นเดียวกันเวลาหมดแล้วคุณผู้ชมนะวันนี้ต้องขอขอบคุณ
อื ม
เอ บี Coffee นะฮะกาแฟผสมรังนกและก็คอลลาเจนนะฮะน้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์ คอเลสเตอรอล ศู นย์เปอร์เซ็นต์ ครับ
ใช่แล้วค่ะ วันนี้มาพร้อมโปรสุดคุ้มเลยปกติใน หนึ่ง กล่องแบบนี้เขาจะมีกาแฟ ยี่สิบ ซองนะคะ และถ้าวันนี้คุณรับไปเลยจำนวน สี่ กล่องเขาแถมฟรี ๆ ให้เลยกับแก้ว เอ บี Coffee หนึ่ง ใบ แล้วก็ เอ บี Coffee อีก หนึ่ง ซอง เพราะเขาจะให้คุณไปชิมก่อนไม่อร่อยยินดีคืนเงินเลย ทั้งเซตนี้ราคาเพียงแค่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น สนใจโทรค่ะ ศูนย์ หก ห้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง เก้า สอง ห้า ย้ำนะคะ ศูนย์ หก ห้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง เก้า สอง ห้า ค่ะ
เวลาหมดแล้วเราสองคนพร้อมทีมงานแล้วก็กระเทยข้างในนะคุณผู้ชมที่โดนสามีทิ้งนะฮะต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ